อรุณสวัสดิ์จ้า ทุกทุกคน เมนูเช้านี้ ผัดบล็อคโคลี่กับดอกกะหล่ำจ้า เหมือนเดิมวันที่สามและที่ใช้น้ำแทนน้ำมันนะจ๊ะ เอาจริงๆมันก็โอเคแหละ แต่ ไม่โอเคอยู่อย่างเดียวคือตอนเจียวกระเทียม ไม่ได้กลิ่นหอมของกระเทียมเลย ไม่เป็นไร กลิ่นหอม ไม่ค่อยสำคัญเท่ากับการใช้น้ำแทนน้ำมันเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น <laughs> พูดไปเรื่อยเนาะ โอเคจ้ะ เจียวกระเทียมให้พอสุก จะบอกว่าเจียวกระเทียมให้หอมไม่ได้แล้ว เพราะมันไม่มีกลิ่นเลยจ้ะ โอเค แล้วก็ใส่ไก่ลงไป ผัดผัดผัดไก่ เมนูที่ทำนี่เกือบจะอาทิตย์แล้วนะจ๊ะ ที่มีแต่ไก่บดไก่สับอะจ๊ะ เวลาทำอะไรก็จะทำเป็น อาทิตย์อาทิตย์เลยอะจ้ะ อย่างอันนี้ก็ไปตลาดมาทีนึงก็จะซื้อไก่มาเกือบโลอะจ้ะ แล้วก็มาแบ่ง ใส่กล่องไว้สำหรับ ทำอาหารเป็นมื้อๆ แช่ช่องฟิต แล้วพอถึงวันที่จะทำก็เอาออกมาละลายน้ำแข็งเป็นทีละกล่องๆจ้ะ บล็อคโคลี่กับดอกกะหล่ำต้มสุกแล้วนะจ๊ะ ต้มตั้งแต่เมื่อคืน แล้วก็ อย่างละหัวใช่ไหมจ๊ะ อย่างละหัวเอามาผัดนี่ก็คืออย่างละครึ่งหัวจ้ะ ที่เหลือก็ต้มไว้แล้วก็ใส่ช่องฟิต เพราะว่าถ้าต้มไว้อะจ้ะ เหมือนมันจะยืดอายุ ดอก กะหล่ำกับบล็อคโคลี่ได้มากกว่า ถ้าสมมติว่าใส่แบบดิบๆไว้ในช่องผักในตู้เย็นนะจ๊ะ อันนี้ต้มแล้วก็ใส่ไว้ในช่อง ฟิตเลยจ้ะ แล้วเดี๋ยวเวลาวันไหนที่จะใช้ก็ออกมาละลายน้ำแข็ง แล้วก็เอามาทำกับข้าวได้เลย หรือจะละลายน้ำแข็งแล้วก็เอาไป จิ้มทานกับน้ำพริกก็ได้นะจ๊ะ ไม่ต้องมาเสียเวลาต้มอีก ต้มทีเดียวเป็น หม้อๆไปเลยจ้ะ ให้เสร็จหมดทั้งหัว โอเค เมื่อกี้ปรุงรสก็จะมีเหมือนเดิม น้ำมันหอยซีอิ้วขาว ซอสปรุงรส ผงนัว น้ำตาลทรายจ้ะ ปกติเราทำกับข้าวไม่ค่อยใส่น้ำปลาเท่าไหร่นะจ๊ะ เพราะว่า น้ำปลา เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะมีรสเค็มจากพวกซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสปรุงรสแล้วจ้ะ โอเค เสร็จเรียบร้อย อ่า ลืมบอกวันนี้เป็นวันพระจ้ะ พอเป็นวันพระก็เดินตรงไปที่วัดเลย เช้านี้ออกสาย ออกจากบ้านประมาณหกโมงนะจ๊ะ ไปถึงวัด คนเยอะแล้ว นั่นคือคนเยอะสำหรับเราแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดู เพราะว่าถ้าเป็นวันปกติ หรือเป็นวันพระอื่นๆ เวลาไปก็จะไปประมาณตีห้าสี่สิบห้า อย่างเงี้ยจ้ะ แต่วันนี้ออกสายไปถึงนู่นก็หกโมง ไม่ใช่ไปถึงนู่นหกโมง ออกจากบ้านหกโมง อือหือ เดี๋ยวให้ดูว่า คนเยอะ แล้วของเรานั่นคือ คนเยอะขนาดไหน <laughs> วันนี้เดินมาวัดแบบชิลๆจ้ะ เพราะว่าหมาเขียวไม่ได้ตามมาด้วย สงสัยจะยังไม่ตื่น อากาศดีดี นี่จ้า คนเยอะของเราน่าจะมีประมาณ ตรงนี้ก็ห้าหกท่าน ขึ้นไปข้างบนอีกก็น่าจะห้าหกท่านได้จ้ะ นี่คือเยอะสำหรับเราแล้วนะ เพราะปกติถ้าเป็นวันพระอื่นๆมาถึงเร็วก็จะมีแค่แบบ หนึ่งถึงสอง ท่านอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วยิ่งเป็นวันธรรมดาคือเขาก็จะใส่บาตรกันอยู่ที่บ้านเลยใช่ไหมจ๊ะ ก็ไม่ได้มาวัด พอวันนี้เป็นวันพระทุกคนทุกท่านก็เลยตรงมาที่วัดเลยจ้า มีพระมาเพิ่มอีกสองรูปนะจ๊ะ ก็เป็นทั้งหมดหกรูปจ้ะ โถข้าวแต่โถข้าวจะมีเจ็ด เพราะว่าเขาจัดไว้สำหรับพระพุทธด้วยหนึ่งชุดจ้ะ ไปตักข้าวเสร็จแล้วก็ไป ตักผัดผักของเรา วันนี้คิดว่าใส่กล่องมาก็ จะได้หลายถ้วย สรุป ได้สามถ้วยจ้ะ เพิ่มมาหนึ่งถ้วย ตอนแรกจะตักสี่ก็กลัวว่าจะน้อยไปจ้ะ ก็เลยตักสาม นี่จ้ะ เหมือนช้อนก็อยากจะให้สี่ถ้วยนะจ๊ะ เมื่อกี้หล่นไปในอีกถ้วยหนึ่ง <laughs> พูดไปเรื่อย โอเคจ้า จัดสำรับเสร็จแล้ว เดี๋ยวขึ้นไป กราบพระประธาน แล้วก็ ถวายน้ำดื่ม นะจ๊ะ เดี๋ยวจะบอกทุกวันพระเลยจ้ะ เพราะว่าทุกวันพระก็จะขึ้นมาบนศาลา แต่ที่เขาถวายน้ำดื่มอะจ้ะ ที่เขาถวายน้ำดื่มบนศาลาเนี่ยจ้ะ ถวายได้ทุกวันนะจ๊ะ เขาก็จะมีมาเรียงเหยือกน้ำไว้ให้ แต่วันธรรมดาเราก็ไม่เคยขึ้นมาจ้ะ ขึ้นมาเฉพาะวันพระเนี่ยจ้ะ โอเค เสร็จเรียบร้อย ไปจ้ะ วันนี้นำบุญมาฝากทุกๆท่านนะจ๊ะ ร่วมกันอนุโมทนาสาธุนะ ไปก่อนนะจ๊ะ กลับบ้าน สวัสดีจ้ะ บายบาย